ศึกษาสงเคราะห์ขอนแก่นงามสง่า
โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ขอนแก่น เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์โนนสมบูรณ์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีพื้นที่ สองร้อย ไร่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยจัดการศึกษาทั้งวิชาสามัญและเน้นด้านวิชาชีพสำหรับเด็กกลุ่มเป้าหมายพิเศษจำนวน สิบเอ็ด ประเภททั้งชาวไทยพื้นราบในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่น อุดรธานี หนองบัวลำพู และชาวเขาเผ่าม้ง และเด็กพิเศษประเภทบกพร่องทางสติปัญญาจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ในลักษณะอยู่ประจำ กินนอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีนักเรียนบกพร่องทางการได้ยินจากโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดขอนแก่นจำนวน สิบห้า คนเรียนร่วมแบบคู่ขนานตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน ครูจำนวน สี่สิบสอง คน ลูกจ้างประจำจำนวน สี่ คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สิบ คน เด็กด้อยโอกาสนับว่าเป็นทรัพยากรมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญ ที่ทุกฝ่ายต้องพิทักษ์ ปกป้อง คุ้มครอง ให้การดูแล เพื่อให้เกิดความมั่นคงในชีวิต มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถพึ่งตนเองได้ และเป็นประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งเด็กเหล่านี้ล้วนอยู่ในถิ่นทุรกันดาร ตกอยู่ในสภาวะยากลำบาก ไม่มีโอกาสในการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้น เสี่ยงต่อการได้รับอันตราย หรือชักจูงเข้าสู่วงมายาต่างๆมากมาย เด็กด้อยโอกาสจึงเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีความสำคัญในการช่วยพัฒนาประเทศ หากได้รับการพัฒนาแล้วย่อมส่งผลให้สามารถดำรงตน พัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ สร้างคุณงามความดี ให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นกำลังสำคัญของชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นการพัฒนาเด็กด้อยโอกาสจึงนับได้ว่าสำคัญอย่างยิ่ง เป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของชาติให้เป็นคนที่มีคุณภาพ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า ทัดเทียมอารยประเทศต่อไป โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ขอนแก่น มุ่งมั่นพัฒนานักเรียน ซึ่งเป็นกลุ่มเด็กด้อยโอกาส ทั้งประจำและไปกลับ ให้มีความเจริญงอกงามในทุกๆด้าน ทั้งด้านพุทธิพิสัย จิตตพิสัย และทักษะพิสัย จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง ซึ่งมีความรักความอบอุ่น มีพ่อครูแม่ครูที่คอยให้คำปรึกษาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปกครองดูแลแบบพี่ดูแลน้องในหอพัก แบ่งความรับผิดชอบการทำงานแบบกลุ่ม จัดระบบหมู่ลูกเสือเพื่อฝึกความรับผิดชอบ จัดการเรียนการสอนทั้งวิชาสามัญตามหลักสูตรสถานศึกษา และเน้นการเรียนอาชีพสำหรับการดำรงตนในอนาคตต่อไป ตลอดเวลากว่า สามสิบห้า ปี ที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ขอนแก่น ได้มุ่งพัฒนาเด็กด้อยโอกาส ผลิตลูกศิษย์ออกสู่สังคม รุ่นแล้วรุ่นเล่า ซึ่งลูกศิษย์ทุกคนมีคุณธรรม นำความรู้ เป็นคนดี มีอาชีพที่มั่นคง ดำรงตนในท้องถิ่น ได้อย่างมีความสุข ซึ่งผู้ปกครอง ชุมชน ให้การยอมรับตลอดมา ด้วยความสำเร็จและภาคภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ ประกอบกับความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ส่งผลให้โรงเรียนมีความพร้อมที่จะประกาศให้สาธารณชนได้ทราบว่า โรงเรียนมีมาตรฐานและมีความพร้อมในทุกๆด้าน จึงเสนอตัวเข้ารับการประเมินโรงเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน โดยมีความพร้อมในแต่ละด้านตามเกณฑ์การประเมินดังนี้ ด้านที่หนึ่ง คุณภาพนักเรียน ประกอบด้วย สามตัวบ่งชี้คือ หนึ่ง นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ นักเรียนร้อยละเก้าสิบเป็นคนดี มีจิตใจงามที่มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ เสียสละ ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้ในระดับดี และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น ในลักษณะกลุ่มได้ดียิ่ง พร้อมทั้งตระหนักในคุณค่าภูมิปัญญาไทย การเข้ากลุ่มฝึกทักษะอาชีพ ทั้งรูปแบบกิจกรรมกลุ่มสนใจ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพอิสระ และโครงการตามพระราชดำริ ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ต้องบริหารจัดการด้วยตนเองอย่างครบวงจร ส่งผลให้เกิดรายได้ระหว่างเรียนมากกว่าคนละ หนึ่งพัน บาทต่อปี สอง นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางวิชาการ นักเรียนร้อยละ แปดสิบห้า มีระดับผลการเรียนเฉลี่ยทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ในระดับ สอง ถึง สี่ อยู่ในระดับดี ปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบสาม ผลการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก รายวิชาสังคมศึกษา อยู่ในลำดับที่ สิบ จาก แปดสิบสี่ โรงเรียนมัธยมศึกษาในจังหวัดขอนแก่น สาม นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี และกีฬา นักเรียนร้อยละเก้าสิบ มีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ แต่งกายสะอาดสะอ้าน ออกกำลังกายสม่ำเสมอ สุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน ด้านที่สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ ประกอบด้วย หก ตัวบ่งชี้ คือ หนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษามีการวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส อุปสรรค ตามความต้องการจำเป็น พร้อมทั้งจัดลำดับความสำคัญ ชุมชนมีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนาหลักสูตรทุกกลุ่มสาระ สอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ครูร้อยละเก้าสิบ มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล และนำผลการวิเคราะห์มาพัฒนาการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์และปฏิบัติจริง สาม การพัฒนาระบบการวัดผลและประเมินผลการเรียน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพและหลากหลาย วัดผลได้สอดคล้องตามสภาพจริง และครอบคลุมมาตรฐานตัวชี้วัด สี่ การผลิต การใช้ การพัฒนาสื่อ และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ มีการส่งเสริมการผลิต การใช้ การพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ห้า การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการสำรวจความสนใจ ความถนัดของนักเรียน จัดชุมนุมต่างๆ จัดการเรียนลูกเสือ เนตรนารี ยุวกาชาด หก การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ มีการจัดและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้า หาความรู้สำหรับนักเรียน ด้านที่สาม การบริหารการจัดการ ประกอบด้วย สี่ ตัวบ่งชี้ ดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศ มีระบบเครือข่าย ข้อมูลสารสนเทศ ครอบคลุมในทุกๆด้านและทุกงาน สอง การพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับเป้าหมาย วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สาม การบริหารงบประมาณและการบริการ มีการบริหารงบประมาณที่เป็นระบบ เหมาะสมและเพียงพอ โดยจัดสรรงบประมาณเป็นสี่ฝ่าย ตามความสำคัญในการพัฒนา สี่ การบริหารอาคารสถานที่ อาคารสถานที่ทุกจุดในโรงเรียน มีความปลอดภัย แข็งแรง มั่นคง สะอาด ถูกสุขลักษณะ เหมาะแก่การทำกิจกรรม มีระบบการซ่อมบำรุงรักษาให้เป็นปัจจุบันเสมอ ด้านที่สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ประกอบด้วยสองตัวบ่งชี้คือ หนึ่ง การมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษา มีการสำรวจความต้องการของผู้ปกครอง ชุมชน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พร้อมทั้งร่วมกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ร่วมกันทุกปีการศึกษา พร้อมนำผลสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาในโรงเรียน โดยผู้ปกครองส่วนใหญ่มุ่งให้บุตรหลานของตนเรียนด้านวิชาชีพ สอง การมีส่วนร่วมของสถานศึกษาต่อการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชน โรงเรียนและชุมชนมีแผนงานและโครงการพัฒนาท้องถิ่นร่วมกัน ในรูปแบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เช่น โครงการต้นกล้าแห่งความดีด้วยกิจกรรมจิตอาสาที่โรงพยาบาลสิรินธรจังหวัดขอนแก่น และโครงการภาคีเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ด้านที่ห้า บุคลากรและการบริหารงานบุคคล ประกอบด้วยสี่ตัวบ่งชี้คือ หนึ่ง คุณลักษณะผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถในงานวิชาการและการบริหารสถานศึกษาที่โดดเด่น เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ เป็นผู้นำ มีความเป็นประชาธิปไตย ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกสถานศึกษา พร้อมนี้ได้ใช้หลักธรรมาภิบาล ซึ่งเป็นหลักการบริหารบ้านเมืองที่ดี ในการปกครองดูแลบุคลากร สร้างความอยู่เย็นเป็นสุข แก่บุคลากรภายในโรงเรียนทั่วหน้าทุกคน ปรากฏผลงานชัดเจน ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งในโรงเรียน สอง คุณลักษณะของครูผู้สอน ครูมีความเข้าใจหลักสูตร และเข้าใจจิตวิทยาพัฒนาการในด้านต่างๆของนักเรียน มีทักษะในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดชั้นเรียนได้ดี ปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนได้อย่างเหมาะสม มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ มีความรับผิดชอบสูงมาก ปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในโรงเรียนประจำ สาม คุณลักษณะของบุคลากรสนับสนุน คณะกรรมการสถานศึกษา นักการภารโรง แม่ครัว ยาม พนักงานขับรถยนต์ และพี่เลี้ยงเด็กพิการ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ เต็มใจ และให้ความร่วมมือกับโรงเรียนเป็นอย่างดี สี่ การบริหารงานบุคคล มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน โดยแบ่งสายงานบริหารเป็น สี่ กลุ่ม ประกอบด้วย กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานวิชาการ ด้านที่ หก ความดีเด่นของสถานศึกษา ประกอบด้วย สอง ตัวบ่งชี้ คือ หนึ่ง โครงการกิจกรรมดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ขอนแก่น เป็นโรงเรียนที่จัดการศึกษาสำหรับเด็กด้อยโอกาส ลักษณะอยู่ประจำกินนอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นักเรียนมีเวลามากในการเรียน และทำกิจกรรมการพัฒนาทักษะอาชีพ และกิจกรรมอื่นอย่างเต็มที่ โดยโรงเรียนได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาดำเนินงานโครงการที่มีวัตถุประสงค์สอดคล้องกับนโยบาย วิสัยทัศน์ และเป้าหมาย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โครงการกิจกรรมเด่นของสถานศึกษาได้แก่ โครงการส่งเสริมอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการโรงเรียนวิถีพุทธเน้นจิตอาสา เช่น โครงการต้นกล้าแห่งความดีด้วยกิจกรรมจิตอาสา โครงการวงดนตรีพื้นเมืองโปงลาง วงมรดกอีสานโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ขอนแก่น โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำ ผลจากการดำเนินโครงการกิจกรรมเด่น ส่งผลให้นักเรียนร้อยละเก้าสิบ มีการพัฒนาทุกด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา มีความรักสามัคคี มีความรับผิดชอบสูง และทำงานในระบบกลุ่มได้เป็นอย่างดี มีความรู้พื้นฐานด้านวิชาชีพ เพื่อการดำรงตนในอนาคต และศิษย์เก่าทุกรุ่นที่จบออกไป ต่างเป็นคนดีของสังคม สามารถเป็นผู้นำในชุมชน และดำรงตนได้อย่างมีความสุข
มารับบายสีผูกแขนเอาโชคเอาชัย
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทานทุกท่านเป็นอย่างสูง
ศึกษาสงเคราะห์ขอนแก่นงามสง่า แหล่งศึกษาวิทยามหาศาลเฟื่องฟ้างามเด่น ร่มเย็นตระการ สร้างคนสร้างงานอุดมการณ์เรามั่นคง